ครับผมสวัสดีครับ กับนายออนทัวร์ครับมื้อนี้ ผมจะมา พาเบิ่งทงนาครับมื้อนี้ นาบ่าวพันธุ์ครับ เขากำลังงามครับพี่น้อง นี่เบิ่งเอาครับ กำลังจะเกี่ยวแล้วครับนี่ กำลังจะเกี่ยวครับ บ่าวพันธุ์กำลังไถ ปลูกมันครับ พอฝนออกแล้วนานาเขามาแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวพายเบิ่งบ่าวพันธุ์ ไถให้ครับ ไป บรรยากาศกำลังดีครับ ช่วง หาโมงแรงครับ ช่วงนี้ <coughs> ออกมาหาเล่นให้เล่นหน้าครับ เอาบรรยากาศดีๆให้พี่น้องป้องไปให้ ในเบื้องในชมน้ำกันครับคนอยู่ทางทางไกลครับผม โอ้ยจืดไปน้องไปน้อง ครับเพิ่นกำลังไถฮือ โอ้ น้ำน้ำน้ำพี่น้องน้ำ น้ำท่วมนาพัน อืม พาเบิ่งครับ บรรยากาศดีมากครับ โอ้ ป่าบอนป่าบอน ปลูกรอบสองนะครับมันบ่พันนี่ รอบแรก บ่ติดครับเพิ่นว่า บ่งามว่าซั่นบ่ถึกตาว่าซั่น เพิ่นเลยมาไถ เฮ็ดใหม่ครับ ผสมสวนเพิ่นครับ อันนี้เป็นสวนเด้อนี่ ขี้โปมกับบ่มีหรอกขี้โปม นี่ครับ มันกำลังไถอยู่หั่นเด้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะโอ้บางกล้อง โหดกำลังทางอ่าอยู่ครับผม กำลังทางอ่าอยู่ มันเกี่ยวแล้วว่าเมื่อนี้ สุดยอดแล้วครับ โอ้ขาแล้วบัดนี้ ไปไปเบิ่งไก่นำกันครับ ไปดูใกล้ๆด้วยกัน เออลูกเด็ก ต้นม่วงมันกำลังงาม อืม แท็กซี่เอง นะครับกลับกล้องให้ไปครับ นี่มันไถได้นี่ ไถเองครับนี่ ประมาณสี่ไร่หาไร่ครับนี่ ตะเวนกำลังคอยครับ ว้า เหยียบต้นมะม่วงเออเอาเว้ย โอ้คักเลย ว้า ธรรมดาเลยเรา เอาเองครับ บ่เปิดไฟตาแน่ บ่เปิดไฟตาแน่สนอก
ไหนบ่
คือเปิดไฟตาแน่สนอก
ผมมีไฟตา
โอ้ยเดี๋ยว
ตามีหัวบ่ออยู่
ว้า
เดี๋ยวมาเสียไส้ออกมาอยู่หรอก
ว้าอ่าถ่ายถ่ายไปถ่ายไปพี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะ อืม
ไอ้คนไหนครับ
ตอนนี้ไฟตาครับ เดี๋ยวใส่หัวหมอครับอาจารย์ อันนี้ก็จงไว้นะครับเพราะว่ามีต้นม่วงครับนี่ต้นม่วงเรา ปลูกไว้นี่ ต้นม่วงเราปลูกไว้ครับ อันนี้เป็นต้นม่วงป่านะครับบัดนี้เราถึงมาถาบกิ่งเอา มาถาบกิ่งเอาเนี่ยที่เราแซมไว้ นี่ โอ้กล่องอะไรนี่ครับที่เราแซมไว้ มันกำลังสิมืดแล้วครับ เป็นกำลังคอยลง นี่นะครับอยู่ บ้านนอกเขาเป็นอย่างนี้แล้วครับมันก็ยังอยู่ในเมืองในนาเลยครับ บรรยากาศกับ แท็กซี่ละ หลังจากพายุออกแล้วครับ นี่ที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามยี่สี่แล้วเมื่อนี้ พายุออกแล้ว เสียงเขียดเสียงยังห้องจิ้งหรีดห้อง ยุงกะไร อืม รับชมกันครับว่าจะได้อีหยังกินเมื่อนี้ ถ่ายเอาบรรยากาศให้พี่น้องมึงก่อน บ่เร่งเนี่ยมันค่อยๆไปครับมันเฮ็ดค่อยๆไป นี่ต้นม่วงกำลังงามครับต้นม่วง ต้นม่วงป่า บัดนี้ก็จะมาทาบกิ่งเอาท่านมันว่าใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยก็ทาบกิ่งเอา ปวด อยากเมื่อยนะครับ ไถพดไว้ อันนี้ปลูกมัน โอ้ รายการอยู่ สุดยอดแล้วครับ นี่ให้สี่หาอะไรครับ ปลูกมันเพิ่นกับปล่อยใส่เออแต่ละ อันนี้ก็อะไร แต่ละงวดเป็น ลือมากับ สองสามหมื่นอยู่ครับเดี๋ยวเราไป โอ้ยเหยียบกกม่วงซะเนาะ มาครับบัดนี้กับเซฟไซครับ เซฟได้ยังไม่กิน เดี๋ยวครับรอเบิ่งเซฟก่อนเซฟกำลังนับครับเดี๋ยวเซฟจะลืมเซฟว่า ถามเซฟ <laughs> อย่าลืมนะครับแต่ว่าท่านได้มาทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ครับ ยี่สิบเจ็ดโอ้สามสิบตัวนี้ กี่โปมครับได้กี่โปมมานี่ ดังไฟครับกำลังดังไฟอยู่ สามสิบกว่าเลยป่ะเซฟ เดี๋ยวครับเซฟกำลังใส่สมาธิกำลังนับอยู่ครับ อ่าไล่เบิ้งไล่เบิ้ง เท่าไหร่ก็เซฟ ยี่สิบเก้าแล้ว อืมเดี๋ยวครับใส่สมาธิก่อน ตัวละสองบาทได้นี่ครับ กี่โปมครับ เสียบาสิก้อยคือกินมาครับ ก้อยกี่โปม เลยเดินเราเนาะกันเนี่ย ให้ไว้นี่ คนเขาตา อืมนะครับใจจริงครับเซียวท่านทักทายครับ โอ้ ในประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาทเลยครับนี่ซ้ำนี่นี่
สามสิบสาม
สามสิบสามแล้วสามสิบสามตัว
อืม
มันที่เชียยังก็เซฟ
กล้วยครับสวัสดีครับ
นี่โอ้น่ารักนี่ครับเซฟในการครับ หาอยู่หากินมานครับ เมื่อเสียวเสียวจะโลเขียดนี่เมื่อ
ว่า
โลโลเท่าไหร่
สองร้อย
กูกุ้งสั่งหน่อยมันบ่
ตรงว่าบน
โอ้เท่าไหร่สั่งอืม มาครับบัดนี้ เซฟ ขวาแล้วบ่เซฟ
อืม
บ่ล้างเลย
ล้างแล้วสามน้ำ
บ่ได้ไหม น้ำมือเจ้าไหม
เวลาที่ไหน ในการที่
เซฟว่าเทยังเกาะเซฟ
ก้อย
ก้อย
ก้อยนักร้องใต้ดินเนี่ย
ก้อยนักร้องใต้ดิน
สูตรเด็ด
บ่แม่น
เซฟเลยครับ
บ่แม่นจิ้งหรีดได้หรอเฮ้ยจีปมบ่มีดอกนักร้องใต้ดิน
ในการพูดเนาะ ถ้ามีเสียบเอาเนาะ
ดูหน้าเพื่อนอีกแล้วครับมื้อนี้
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถืออย่างที่คือตอนหนูมาบ่
ตอนหนูมา
โอ้นี่ใกล้ๆนี่ครับนี่หนูมาใกล้ๆนี่โอ้ท่าไทยอีกว่ะ
เอิ้นลูกดิกกัน
อืมใส่บัดมาตดเนี่ยเขาว่าเออใส่บัดมาตดเขาว่า บ่ใส่เกลือบ่เสร็จ
โอ้ยเพลงนี้เนาะ
เพิ่นจะปรุง
บ่
เด็ดเพิ่นต่างหาก
สูตรเด็ดบ่โอ้ ให้เลียมือเลยบ่เสร็จ
โอ้ยกูก็จะเอาเสียมเหล็กหลายเนาะ
เนี่ย
เออใส่
ฮะไปเสียบม้ามทางเนาะเจ้าเอาเสียมโอ้ยข่อยเอามีดเนาะ
โอ้แต่ว่าฝีมือเติบ
บ่
ฝีมือเติบ
ใส่มาทาง
ออกบ้านข่อยไต่มาเลย
ฝีมือเติบฝีมือเติบ
ขึ้นไปใกล้ให้เบาหอยบ่ห่วง
หรือมันอันนี้ซื้อว่าฝน
มันบ่แดดครับ
เออ
มันใส่สิห่วงอยู่มึง
ตัวนี้ครับเดี๋ยว
โอ้ยอยู่นี่ให้หกคักไงแต่ว่าห้องยุ่งหก มองแปลนให้อยู่ ครับเต่าปิงนี่เลยครับมือนี้ ใส่งานในการเลย
ดังเริ่มหนาวเลยครับ
เริ่มหนาวแล้วแมนกาฬสินธุ์ยี่สิบเอ็ด
หนาวอี
เออกาฬสินธุ์ยี่สิบเอ็ดเด้เขาประกาศมาแล้ว อืมกาฬสินธุ์ยี่สิบเอ็ดเป็นองศาท่านอืม พอดีบ่ได้อาบน้ำดีกัน เอาเสียบ อืมอิหยังนี่ โอ้หวานหวานกวดหมูมอง
ออม ออมปอดหมูครับผม
ออมใส่ผักกระแยง
ผักกระแยง
ออมใส่ผักกระแยงสูตรเด็ดเพื่อน
โอ้หอมเลยอ่ะเลย
มาครับได้เวลาก้อยแล้วครับบัดนี้ มา มีอย่างไรเฮาใส่อย่างไรบัดนี้เซฟ
ไข่ครับ
ตะไคร้บัดนี้ใส่ห้องไปแล้วบัดนี้ตะไคร้ครับ
เยี่ยมบ่มีเลยเนาะเยี่ยมเบิดบ่
เทียมอะไรบ่เพื่อน เทียม
บัว
นี่ครับตะไคร้ใส่ลงไป
เขามาเลขขายเจอเลยชื่อหอมหยด
หอมแดงก็กระเทียม
เอามาผาดไปรถสามโลร้อยแม่นบ่
อืม ส่วนมากเน้นกระเทียม
เนาะ
วิใส่ดีกระเทียม
หอมเพื่อนได้ให้ต้องกันเบิด ใส่เพื่อความหอมนะครับ ฝีมือเซฟบ่ผิดหวังครับ กินได้ก็กินกินไม่ได้ต้องกินครับแนวหายากครับนี่
ปีละเทีย
ฮะ
ปีละเทีย
แม่นอยู่
จังหวะกิบ่มีเนี่ยนี่ คนลงเกี่ยวเขานี่
อืม
หายไปเลย
หายไปเลยหายหน้าหายตาเนี่ย
คุณเหลือเป็นปีนาคุณขวบเก่า
สิ <laughs> อะไรกิน
เหมือนเป็นนักร้องเนาะเราจะขึ้นมาได้
หาครับขอโคลงไปแล้ว อ๋อท่านกินคือเผ็ดเร็วเลยเสียบ โอ้เงือดลายเว้ย ว้าวว้าอยู่เด้ท่านกินอยู่พี่น้องเอ้ย เผ็ดหอดตีหา
โอ้สไตล์เพิ่นเจ้า
บ่เผ็ดหอดตีหาเลยเนาะนี่ เฮ้ย เอา
ไม่ใช่หลายๆ
บ่
เพิ่นกินน้ำบ่ได้
เพื่อกินน้ำอะไร โอ้เจ้า
อืม
โอ้เออวางสันได้ไหมเนาะ <laughs> มากินน้ำอะไรแต่ว่ามากินอันนี้ดิ <laughs> ของพี่ เออ ในการพริกว่าใส่ร้ายครับจะใส่บนเน้นพริกครับเน้นได้ผงสวด ใครอยู่มีพริกหน่วยกลับอยู่ โอ้น้ำปลาไหม แต่อ่ำใช่ปะ
รุ่นใหม่บ่ นี่ขวด
เออ
กวนนี่กวดเก่าเลยนี่
อืม ที่มึงได้การบ่
โอ้เค็มโง่ น้ำปลาบ่เสียหรอก เฮ้ย โอ้
โอ้
น่าคน
สมข้าง
อ๋อ
ท่านผู้ชมบาทกัน
น้องพรลงมัน
โอ้ยเดี๋ยวให้ไรก่อน
โอ้ เดี๋ยวได้สูตรเด็ดครับผมอืม
ให้ไรก่อนพี่
ก่อนนักหลอก
ใส่บีเลยก้อยใส่บีผมโอ้ นายโคตรบัดเลย ทั้งไห้ทั้งห้องพี่น้องเอ้ยบัดนี้ คน
บ่มีแต่
บ่ใส่น้ำบ่
ที่หอมบ่มีป่ะ
ตัว ใส่ผมยอมใส่อยู่
บ่ใส่แมวตัดเนาะ
เว้ยก็ตัดคมเลย
แมนตัดผมไม่ใส่แมวนี่
เทียมพอดีก็เป็นที่หอม
อืมเออน้ำลายแตกแล้วเทียบเอ้า
มันดีเด้
อันนี้แห้งน้ำลายแตกครับเนี่ยเอ้าโซ่พี่น้องของเพื่อนเองพี่อันนี้เออมาหักกระโดดเดียวใช่ไหมเนี่ยเอ้า เออตากล้องจะน้ำลายเหมือนเว้ย
มันต้องยำ
นะ
มันผสมนะครับคำซุมือ
รู้จัง
ไม่ค่อยสมหรอกครับ
เออลอง
ซุ้มหมายไงนะคุณครับ
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวไปเฮ้ย
เล็กเดียว
จนเจ็บแขวแล้วนี่ มาซีมานี่
รายการ
ในการเนาะ
ได้เวลาแล้วไว้นะ
นี่
ก่อยนักร้องใต้ดิน
เดี๋ยวแล้ว โอ้ใส่คมในการเลยนี่
มันมันขมๆมาอืมนี่ครับ
ผมติวเลยเนาะ อืม โอ้เอา
ยังมีกระเทียมใช้พร้อมในการ
นั่นว่าเสพ
ตัวละสองบาทได้ครับ
ตัวละสองบาทเนี่ย
คู่หาอยู่เสียบขาย
ลงความนะเนาะ
อืม
ไม่ไม่เดี๋ยวลงแล้ว
เป็นไง
มันครับผมมันขมขม
มันดี
แล้วก็หมูครับ
อืม อืมนี่แล้ว
อืม
นี่ สอดเด็ด
ครับเสียคนกินเพชรตั้งใจครับ
มันก็ได้เห็ดจางๆไว้เลย
ไปเรื่องนี้ เฮ็ดอยู่
เห็ดจางๆไว้
อืมเบิดเบิ่ง
อืม
ยังเฮ็ด
เมื่อเช้านี้เขาได้เฮ็ดงงพร้อมแล้ว
เขาหยัดเขามาเลย
ไปใต้มันเรื่องมันขึ้นกับอา ข้าวหนึ่งรวม ได้แกงอยู่
โอ้เสียบ
เฮ็ดงงไข่กับจุ่ม
เสียบได้ปีกเอาไว้นี่ น่าเสีย
โอ้ยยำหมดแล้ว
ยำนวดแล้วจะสูบเพิ่ม ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ข่อยว่าอยู่ว่ะ
ผมบอกว่า นี่ว่า น้ำนมกันเลยยำ
ตี
เป็นยังไงได้บิน
ย่ำอืม อืม ว่าอะไร
นี่กระเทียมพร้อมบริการ
อืม
อืม
ลองให้พี่ว่า อืม พี่ก็ตอดปวดขนาดน้อยหน่อยเลย
ขี้หนูครับ
อืม ออกดังห้วยเลย อืม นี่กัน อืม
กล้วยปีกายมันสีมังสี
มา
ออกแดง
นั่นแหละออกแดงแดงขัก
ซอยใส่ฟอมเนาะ
อืม
อืมการในการอยู่
ในการบ่
อืม
นะบุยใส่เฮ้ย
มันได้ได้อินที่ใจแล้ว
อืม โอ้ยคุณเนี่ย
ด้วยเพชรได้ครับต้อง
แมน
กระยำ
อืม
มันดี
อืม มันอีดิ มันมันบุนี่ นี่
นะครับต้องคั่วให้สุกก่อน
แมน แวนดิบเลยนี่แวนดิบเลยนี่
ลองเบิ่งครับ อืม
เมื่อกันนะ อาจจะปั่นกันนะ ทุนไปกันนะ
เนี่ยพริกมาใช่ไหม
นี่ทุน บางทุนนะพี่น้อง
อืมนะไม่วางครับ
ตัวแล้ว
สุกก็ได้ครับ
อืม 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 อืมอ่า
แบบนี้บุครบปันไดเลย
ไปยังไง
อืมกระเทียมครับ
ก็ทำแดงอ่ะ
อืม
ทำแดงให้กัน
ถ้าเพิ่น เขาเนี่ยครับเขากินเผ็ดใช่แล้ว
อ่า แต่ว่าเสร็จจะกินยังนี่เผ็ดตลอด โอ้ยเจ็บ
แบบมีออมปอดหมูความเด้อ
หัวเอาปล่อยผม
ใส่ผักกระแยงในการเหมือนกัน
อืมเอ่ะ มา
หอมผักกระแยงครับผม
อย่างไรเลย
อืม
เดี๋ยวยังให้กินนั่น เสียบ ถ้าได้เกียรติอะไรเขาเห็นยังกินแกงมาเซฟ
เจ็บบ่
นี่ครับเมนู สูตรอีสานบ่เนี่ยเฮ้ย
สูตรเชฟใช่ไหมครับ
สูตร <laughs> สูตรอีสาน ถ้ากินเขาจะกินสิบ่เออ
นี่เราบัวเราลองมึงครับ
แม่นบ่ ลองเมืองเนาะอืม
บนผมก็กินละสู้นี่ไปเลยครับ
อืม อืม
ครับเสียงเซมจะมาสมครับ
อืม แซ่บอยู่
สู้กินแบบก็ได้
อืม
ต้องฝีมือเซฟพร้อมนะครับ
น่ะนี่
อืม
ขอบคุณเซฟใส่นะครับเมื่อนี้ที่หานักร้องใต้ดินมาสั่นมาให้ซื้อกินมาสั่นเออ แบ่งลงแขก
โล
ในการใช่ไหม
อันได้หลายกว่านี้เพิ่นจะ
อืมไว้กินน้ำเพื่อนนอก
บอก ไปขายใส่เพิ่นครับเขาได้ ค่าหมูกับมัน
อืมเมื่อเมื่อได้สามร้อยกว่าบาทแล้วเซฟเนาะ เมื่อไปห้าคน ตัวไหนก็สามร้อยหกสิบบ่พูดนะ เซฟหาเงินเก่งครับเซฟออกบ้านหาโมงเช้า บ่ายสามมีก็ได้แล้วสามร้อยห้าสิบ เนี่ยคนมามีลูกมีเมียครับ ก็หาใส่ครอบครัวเก่า หาแม่กินครับ เสียผู้มือนี่ก็ได้ สุดยอดครับ ขอบคุณด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมพบกันไหมครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
ในการเลยครั้บ ดูหน้า รับพี่แบงค์นะครับเด้ง
แบ่งแบ่งเนี่ยแหละเขาจะตัดผมเนี่ยตรงนี้แล้ว